ตอนที่ตัดสินใจมาอเมริกาเนี่ยนะครับที่บ้านก็ไม่อยากให้มา ตอนนั้นที่บ้านให้ติดตัวมาหกร้อยเหรียญเมื่อก่อนตำรวจก็เข้ามาเช็คมาอะไร ก็ทำให้ต้องหนีต้องหลบตำรวจทำงานกลางแดดจนกระทั่งผิวเนี่ย burn หนังลอกเป็นแผ่นๆแต่ความรู้สึกตอนนั้นแค่รู้สึกว่าเออมันดีจังเลยอ่ะมันเรียนรู้ชีวิตจังผมเนี่ยชอบร้านอาหารอยากทำร้านอาหาร อเมริกาเนี่ยคือถ้าคุณมีความพยายามแล้วก็ไม่ทิ้งความฝันยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับผมก้องนะครับจรัสพงษ์วิจิตรสุนทรกุลปัจจุบันเป็นเจ้าของร้าน The Silver Lake House by ลีลาไทยครับ ผมนะครับก็เป็นลูกคนจีนอยู่ในครอบครัวค่อนข้างใหญ่จะทำอะไรก็เหมือนอยู่ในกรอบแล้วก็บวกกับความเป็นหลานชายคนโตมีน้องสาวอีกสามคนประถมเรียนขจรโรจน์วิทยามัธยมเรียนโรงเรียนวัดทรงธรรมเรียนจบปวส ศิลปะการถ่ายภาพจากเพาะช่างนะครับแล้วก็ไปต่อถ่ายภาพภาพยนตร์ที่คลองหกความเป็นเด็กศิลป์เนี่ยมันหล่อหลอมให้เราเนี่ยอยากจะออกจากกรอบมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออการมีชีวิตอิสระเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องการ ตอนที่ตัดสินใจมาอเมริกาเนี่ยนะครับประมาณปี สองพันเจ็ด นะเพราะว่าพอเราจบภาพยนตร์ตอนนั้นช่วงนั้นอุตสาหกรรมภาพยนตร์บ้านเราก็จะเริ่มบูมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะมาได้ภาษามาเรียนต่อคอร์สสั้นๆอะไรเพื่อกลับไปทำงานต่อที่เมืองไทยครับตอนนั้นที่บ้านให้ติดตัวมาหกร้อยเหรียญที่บ้านก็ไม่อยากให้มาเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องอยู่ให้ได้โดยที่เราจะต้องไม่รบกวนเขาอีกพอได้มาก็มาแบบว่ามาเสี่ยงดูว่าจะเป็นยังไงพอลงเครื่องมาเราก็มีคุณอาที่รู้จักก็ไปรับเราก็มาอยู่ที่ร้านนี้เลยแต่เดิมเขาชื่อลีลาไทยผมก็มาพักอยู่กับเขาทั้งหมดสามเดือนหลังจากนั้นก็ออกไปโบยบินใช้ชีวิตเองระหกระเหินสมบุกสมบันทุกอย่างในชีวิตที่ไม่เคยเจอเป็นหนึ่งปีสองปีแรกที่ทรหดมากกับการที่เราไม่เคยลำบากสามเดือนแรกเนี่ยผมหมดไปเดือนละร้อยที่หมดเดือนละร้อยเพราะว่าค่ารถอะที่ไปโรงเรียนอะจ่ายทุกวันไปกลับออกจากที่นี่ไปก็ไปอยู่กับพี่คนหนึ่งที่เขาทำงานแฟร์ก็ไปขายงานแฟร์ช่วยเขาเสาร์อาทิตย์ตอนนั้นเริ่มมีรายได้แล้วเขาก็ให้เราวันละร้อยปิ้งไก่อยู่กลางแดดเตาก็ร้อนแดดก็ร้อนทำงานกลางแดดจนกระทั่งผิวเนี่ย burn หนังลอกเป็นแผ่นๆแต่ความรู้สึกตอนนั้นแค่รู้สึกว่าเออมันดีจังเลยอ่ะมันเรียนรู้ชีวิตจังแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหนพอปิ้งไก่เสร็จก็ ตอนนั้นเห็นเพื่อนที่ในคลาสเรียนเขาคุยกันเรื่องงานนวด ไม่เคยรู้จักงานนวดมาก่อน ไปขอให้พี่คนหนึ่งช่วยสอน จนกระทั่งไปสมัครงาน แล้วก็ลองไปทำงานนวด ซึ่งตอนนั้นเนี่ย license ก็ไม่มี เมื่อก่อนตำรวจก็เข้ามาเช็คมาอะไร ก็ทำให้ต้องหนีต้องหลบตำรวจ เราก็เริ่มหันเหกลับมาทำร้านอาหาร ก็มาเป็น busboy แล้ว ตอนนั้นภาษามันมาอยู่ปีกว่าแล้ว มันเริ่ม pick up มากขึ้น ก็เริ่มได้เสิร์ฟ แต่ไปทำได้สักพักหนึ่งเขาก็ให้เป็น supervisor แล้วตอนหลังเนี่ยพอมาเจอแฟนก็อยู่กันตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ก็ร่วม สิบสี่ ปี ก็เริ่มคุยกันว่าต้อง start business แล้ว เราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ คิดว่าร้านนวดเนี่ยมันใช้ทุนน้อยที่สุด ใช้เงินทุนอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่า มันก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ ผมก็เลยเก็บเงินแล้วก็เปิดอีก location หนึ่ง แยกกันดูคนละร้าน ก็อยู่ประมาณปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ มีลูกน้องเยอะ แล้วก็ลูกค้าต่อวันเนี่ยก็เยอะ หาได้วันละพันกว่าเหรียญ มันก็ดูปลอดภัยดี แต่เราก็รู้สึกว่าเราอายุยังเท่านี้ เรายังอยากจะทำอะไรที่มากกว่านี้ มันเป็นความพร้อมของเราแหละที่เราจะกระโดดไปทำอย่างอื่น ก็คือร้านอาหารที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับ ทำธุรกิจมา หก ปี ก็ขายร้านนวดได้ทั้งสองร้านก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเกือบ สามแสน ก็เลยเปิดหนังสือพิมพ์ เขาก็เจอว่ามีร้านอาหารไทยขายอยู่ในเมืองซิลเวอร์เลก ก็เลยลองโทรมาคุณน้าผมรับสาย จากการที่ไม่ได้คุยกันมาเป็น สิบ ปี เขาก็จำเสียงผมได้ มันเหมือนมีโชคชะตาลิขิตให้ผมได้กลับมา หลังจากเรามาคุยว่าเราจะเอาลีลาไทยแล้วเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ทำให้ผมเนี่ยได้กลับเมืองไทย แล้วก็ไปเจอกับเจ้าของร้านสอโภชนาที่เมืองไทย เขาก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งหมดที่มีให้กับผม ให้เราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเลย ทำให้ผมได้เอาตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอดในธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มแอดเมนูคนไทยเพิ่มเติมขึ้นมา ที่ร้านอื่นเขาไม่มี แต่ต้องมากินที่ร้านเรา อย่างเช่นหนุมานคลุกฝุ่นที่ผมคิดขึ้นมา ก็ทำเป็นน้ำตกหมูทอดแทน มันก็จะเป็นหมูติดมันบ้าง มันก็จะไม่กระด้าง พอออกมามันเออมันอร่อย ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นร้านเดียวที่มีเมนูนี้นะครับ ต้มแซ่บกระดูกหมู ต้มหมูจนกระทั่งซี่โครงอ่อนเนี่ยมันนิ่มเปื่อย ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็มาปรุงให้มันมีความจัดจ้าน ใส่ข้าวคั่ว อย่างตำทะเลแตกเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเออ งั้นเราลองเอาเครื่องทะเลมาตำสไตล์เหลาไม่ใส่เส้นมะละกอดู เราทำออกไปเสียงตอบรับก็ดีมาก คนก็รู้สึกว่าเออมันแปลก ตำปลาร้าเราก็อร่อย เพราะว่าดี้เขาเป็นคนอุดรเขาตำส้มตำเก่งนะครับ น้ำปลาร้าของเราเนี่ยมันยังสามารถตำได้หลายตำ นอกจากตำทะเลแตกก็เป็นกุ้งสดหอยแครงหรือตำปูม้าหมูยอ อย่างเมนูปลาทอดตะไคร้ก็เป็นอีกเมนูเด่นนะครับ ก็เราก็จะใช้ปลาเนื้อปลาชุบแป้งทอด ด้านบนก็จะเป็นตะไคร้ฟูทอดกรอบ ตัวซอสก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บเคี่ยว ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมลงไป อย่างผัดไทยนะครับ มาก็แนะนำเลยคือผัดไทยโบราณกับผัดไทยเกี๊ยวกรอบ ก็จะผัดสไตล์ใกล้ๆเคียงกัน แต่เราจะทำให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น นอกจากเมนูพวกนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีแหนมสดข้าวทอด ลาบเป็ด
ก็รู้สึกแบบเหมือนสวนอาหารที่เมืองไทยเลยค่ะ แบบบรรยากาศใช่เลยอ่ะ หนูกินส้มตำปูปลาร้าเอ่อยำปลาดุกฟูก็อร่อย เขาจัดจ้านดีนะคะ ต้องลองกินค่ะ อร่อยดีค่ะ
ร้านของเราอยู่ใน area ไม่ไกลจากไทยทาวน์นะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ตรงนี้อยู่บน Silver Lake Boulevard ครับ เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มในวันธรรมดานะครับ ส่วนศุกร์เสาร์จะเปิดถึง ห้าทุ่มครับ ช่วงดินเนอร์เนี่ยร้านก็จะแน่นเลย ยังไงก็ฝากร้าน The Silver Lake House ไว้ด้วยนะครับ ลองมาแล้วจะติดใจครับ